ซึ้งๆบ้างไหมครับ เดี๋ยวแอดได้ Copy ไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปใช้บ้างนะครับ สวัสดีครับ ต้าคุงนะฮะ
แวะมาให้กำลังใจครับ
ยินดีต้อนรับครับ เอ๊ะ ใครแวะมาให้กำลังใจนะ ขอดูหน่อย อ๋อไอเอง2เกม โอเค ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Ra2_ เกมมอบค่าน้ำให้หายคอแห้ง 30 บาท แวะมาให้กำลังใจครับ
สีเขียวตรงนี้ครับ คุณปั๊บอิงเป็น yuri นะฮะ ตรงกลางสีแดงคุณ W ครับ เป็นอังกฤษ แล้วก็ล่างสุดตรงนี้สีชมพูคุณดีซี่ เป็นอิรักครับ ฝั่งขวาตรงนี้สีม่วงนะฮะ คุณชัยนะครับ เป็น yuri นะครับ ตรงกลางสีเหลืองเนี่ยหลอยแรงนะครับ เป็นคิวบาครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้คุณจอห์นฟาร์เมอร์ครับ เป็นเกาหลีนะฮะ เดี๋ยวมาดูครับ โดนสิครับชุดนี้ อุ้ยส่งเดอะฮักมาอย่างนี้ ไม่โดน ไม่ไปไม่ได้ครับล่วงครับ โอ้แต่น้องหมาสีแดงคุณ W นี่ทำดีครับ วิ่งทะลุมาโดนยิงไปแล้ว ด้านบนตรงนี้ตรงไหนต้องมี pillbox เกิดแล้วครับ ไม่มี pillbox นี่เขาเห็นหมดแล้วนะฮะ แล้วจะไปฐานอื่นด้วยครับหัวหน้าหยองเกตโอ้ไป control น้องหมาอยู่ วิ่งย้อนกลับมานั่นแหละครับ sentry มาครับหลอยแรงทำได้ดีครับ แต่ฝั่งนี้เนี่ยแก้ตัวด้วยวิธีการส่งน้องหมามาคืนนะฮะ ส่งน้องหมามาคืนครับ เดี๋ยวดูครับ วิ่งไปจะโดนยิงร่วงสิครับ ยิงร่วงสิครับ เรียบร้อยเลย นะฮะ และพยายามจะใช้ Rocketeer ในการเปิด map แทนนะฮะ ได้ทำได้ดีอยู่นะฮะ สวัสดีครับ ใครเอ่ย ลัคกี้โฮ อ๋อ เสียงซ้อนเข้ามา โอเค ใช้ Rocketeer 3ตัวในการเปิด map หรือเปล่า เดี๋ยวดูฮะ ให้ใช่ Do you remember me นี่มีทักทายกันด้วยนะฮะ แหม นี่ต้องดูครับ คุณชัยคือใครครับเนี่ย อ้าวมาแล้วครับ W ครับ จะเล่นเกมเร็วหรือเปล่า ส่วนทางด้านของคุณชัยเนี่ย ดูครับ ยกแล้วครับ ชุดนี้เสียหายฮะ เสียหายครับ ลงขอบเลยครับ แล้วเสีย Desolator ไปอีกหนึ่งตัว โอ้ลำบากแน่ ฝั่งนี้ใช้ โอ้โห จะใช้ไบเคิลมาเคลียร์ Gatling เคลียร์ไม่ได้ครับ เคลียร์ไม่ได้ครับ โอ้แล้วดูหัวหน้าหยองแกปั๊ม Rocketeer มาเยอะเลยครับ ปั๊ม Rocketeer มาเยอะเลยครับอุ้ยจะโดนดูด โดนดูดต้องถอยนะฮะไม่ถอยนี่หมดนะฮะชุดนี้บอกเลย หัวหน้าหยองว่าไง โดนชุดนี้วางลงไปอุ้ยล้นล้น ล้นเฉยยังไงต่อ โอ้ยล้นอีกแล้วโอ้ปาปะอิง ล้นเอาไปยิงตรงนู้นครับ โอ้โหแล้วดูครับดูครับ ต่อต้านอากาศยานมีไหมสีแดงยังอยู่ สีแดงยังอยู่ วิ่งตามอยู่ครับ นี่ครับเกตลิงต้องมาเกตลิงมาแล้วครับ โอ้แล้วดูสีน้ำเงินคันนี้ยังไม่แตกนะฮะต้องสั่งกลับด่วนแล้ว แกจะเห็นไหมครับว่ารถแรกก็โดนอยู่โอ้แต่ตรงนี้ทางด้านของคุณชัยโดนสิครับคุณชัยโดนสิครับแหกไปหมด โอ้แล้วบ้านตัวเองนี่เหลืออยู่ไม่กี่ฐานนะ ยังไงครับเดี๋ยวต้องดู โอ้ รถถังเหลือไม่กี่คันครับ สีเขียวนี่มาเยอะเลยนะคุณปาปอิง แล้วเดโซเลเตอร์มานั่งอุ้ยไม่ดีครับชุดนี้ไม่ดีครับคุณปาปอิงเสียหาย โอ้ ดูครับ โอ้ไม่ดีครับ แต่ก็ตัดการเก็บเงินไปได้เยอะครับแต่ว่ามันไม่ดีครับเพื่อนกำลังมาดีๆเมื่อสักครู่นี้แหมน่าเสียดายเหมือนกัน แล้วแต่ว่าทางด้านบนนี่โอ้รับกันเหนียวอยู่ครับดูครับยังรับกันเหนียวอยู่ ฝั่งขวานี่หลอยแรงนี่ ต้องดูว่าจะออกรถอะไรมาช่วยเพื่อนได้บ้างหรือเปล่าครับนี่นะครับ จะไม่ไหวก็เพราะตรงนี้ครับ เดี๋ยวต้องมีเขาเรียกว่า ป้อมสะกดหรือเปล่าครับ ดูครับ แล้วดู นั่นแหละครับออกมาปุ๊บสะกดจิตเลยครับมัตเตอร์ไมล์ โอ้ยโดนเหมือนกันนะครับส่งบั้งไฟแสนยิงไปโดนหนึ่งชุดแต่ก็ไล่ยิงบั้งไฟแสนอยู่ เอาเดี๋ยวไปอย่างนี้ก็นานแล้วครับลำบากเลยครับ โดนเขาสะกดจิตยิงบ้านตัวเองครับหลอยแรง master player โอ้โห คนออกมาเต็มเลยครับ แล้ว yuri ออกมาสะกดได้ไหม yuri ได้3บั้งไปครับยิง mastermind ไปก่อนโอ้ยโดนเหยียบอีกครับ จะได้คืนเลยไม่ได้คืนเลยครับ โอ้ยได้คืนมาแล้วครับแต่เสียหายไปเยอะพอสมควรนะเดี๋ยวดู ฝั่งนู้นนี่ ปาปะอิงนี่โหปั๊มเงินได้ดีเหมือนกันนะฮะมาเร็วเหมือนกันครับแป๊บเดียวกองกำลังมาชุดใหญ่เลยครับ เดี๋ยวตรงนี้จะดึงรถแร่มาลงขอบพังไปสิครับ3บั้ง เอาละสิ ใครกันว่า มันเหมือนจะไปแต่ไม่ไปนะฮะนี่ครับส่งแบ็คอีเกิลบินวนๆอยู่ครับ โอ้ยแต่โค้ติ้งเข้ามาแล้วครับ จะไหวหรือเปล่าต้องดูครับ แร่ข้างหลังเก็บหมดแล้วด้วยครับหัวหน้าหยอง โอ้โดนยิงฟรีอยู่แต่นี่แหละครับส่งทางด้านของ GI Guardian มา สีม่วงนี่พยายามมาส่งแกตลิงมาช่วยนะ ยกแล้ววางเลยหรือเปล่าโอ้ยวางช้าไปหน่อยครับนั่นแหละครับไม่โดนต้องยกแล้ววางเลยครับนี่ฐานรถถังพังแน่ฐานรถแร่พังแน่ขออภัยต้องกลับก่อนนะต้องกลับก่อนไม่ไหว แล้วมาเลยครับแบ็กอีเกิล วิ่งมายิงอะไรเอ่ย มาจะยิงมาสเตอร์ไมล์ครับ ไล่ยิงมาสเตอร์ไมล์ยกแล้ววางขอบพังไป เอาเรื่องแล้วครับตอนนี้เริ่มโชว์ step แล้ว ดูครับจะยกสีน้ำเงินอีกทีหรือเปล่าโอ้ยสีโอ้ขออภัยฮะสีน้ำเงินนี่ของหัวหน้าหยองครับขออภัยยกสีแดงสิฮะนั่นแหละครับยกสีแดงอีกชุดหนึ่งครับแล้วก็วางลงขอบหรือเปล่าโอ้ยล้นครับน่าจะล้นนะตรงนี้ นั่นแหละครับ ล้นครับ ดูครับ อะไรครับเนี่ยมียกคืนมาที่เดิมด้วยเอ้ยอะไรวะเนี่ย เพิ่งเคยเจอ ได้ด้วยเหรอครับเนี่ย ดูครับ sniper ใส่ทางด้านของ IFV มายิงล่วงหมดนะครับโอ้ยแล้วชุดนี้นี่ ไม่ไหวแล้วครับ โอ้โหมีอยู่คันเดียวครับดูครับมีอยู่คันเดียว ยังได้อยู่ ยังไงต่อล่วงสิครับมาเป็นพวกยานยนต์นี่โดนไอ้ Battle Fortress ใส่ทางด้านของ GI Guardian ยิงนี่ร่วงนะครับ นั่นแหละครับเดินตามอยู่ครับเดินตามอยู่ เดินตามอยู่หุ้ยพังครับ คันเดียวก็สู้ได้เหรอครับเนี่ยไม่กอดมาครับ ด้านล่างว่ายังไงสีแดงเจาะจ้าเจาะแจ๊ะอยู่ตรงนี้ ส่งเดอะฮักมาเดอะฮักก็จะโดนทางด้านของ Desolator Desolator ก็เอารถแร่ไปเคลียร์ด้านบนว่ายังไงครับ Battle Fortress จะพังเอานะครับนี่ จะพังเอานะครับนี่โอ้โหขึ้นไปพังกลางอากาศคนก็ไม่ได้ด้วยครับ แล้วดู IFV ชุดนี้นี่กลายเป็น3บั้งเรียบร้อยแล้วครับรถแร่จอดนิ่งๆอยู่โดนยิงพังกระจายเรียบร้อย มาอีกแล้วครับมิลาดพร้อมกับ IFV แต่ IFV ไม่มีคนครับ เงินไม่มีครับ โอ้แล้วใครไปช่วยกันต่อต้านกัศยานสีม่วงอยู่ข้างล่างอยู่ดูแลบ้านตัวเองอยู่ครับบ้านเราก็จะไม่ไหวจะให้ขึ้นไปเล็บข้างบนก็ไม่น่าจะดีแต่อยู่ดีๆมาโอ้ IFV ครับตัวแสบเลยครับตัวนี้ ดูครับ แล้วออกมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับต้องเอาขึ้น Battle Fortress ฮะ ด้านล่างนี่ว่ายังไงครับ ส่งเดอะฮักมาเคลียร์ทางด้านของ ไรโน่ แต่เกตลิงนี่จะน่าจะโดนไรโน่เคลียร์ชุดนี้น่าจะหมดไปครับแล้วน่าจะไปไม่ถึงครับนั่นแหละครับเรียบร้อยครับขี่รอบงานวันเด็กฮะ มาสเตอร์ไมล์ แล้วโดนสวนชุดนี้น่าจะจบแล้วครับน่าจะจบแล้วครับไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นด้วยกริซซี่5คัน ด้านล่างก็ด้วยไรโน่4คันครับ ด้านบนยังเหนียวเหนียวอยู่โอ้เหมือนจะไปจะไปไม่ไปนะ เหมือนจะไปจะไปยังไม่ไปครับ ดูครับ โอ้ออก Tesla Coil มาช่วยครับมันจะช่วยได้จริงหรือเปล่า แหลมไปหรือเปล่าครับนั่นแหละครับไล่ยิง IFV โอ้ได้ด้วยครับไล่ยิง IFV ครับ โอ้โห ดูครับเหลือ Battle Fortress อยู่คันเดียว เหลือ Battle Fortress อยู่คันเดียวครับ ไม่ดีนะฮะโดนสะกดจิตชุดนี้นี่งานงอกเลยนะครับ เอาได้อยู่ครับ แต่ดูครับวิ่งสวนรถถังเขาเฉยเลย แล้วยกพังดิครับ ปีซึมออกมาชุดนี้ไม่น่าทันครับ GG ไปแล้วกันครับตอนนี้ดูแล้วสถานการณ์สีน้ำเงินไม่ดีแล้วครับด้านล่างนี่หายหมดแล้วด้วย เหลือแต่สีเหลืองที่อยู่ตรงกลางครับ โอ้โหโดนชุดใหญ่นะซ้ายทีขวาทีนี่ไม่ไหวเหมือนกันครับนั่นแหละครับต้องยอมครับ ต้องยอมครับ สีแดงมานะ อ้อมมาด้านหลังเลยครับ โดนนี่ครับโดนนี่ครับ หลอยแรง ไม่ได้หลอยใครเลยฮะ โดนล่วงไปแล้วครับ เจอชุดนี้ คนสยามว่าผมรักพ่อนะครับแอด ผมรักพ่อนะครับแต่ไม่พร้อมเจอพ่อครับพ่อตายแล้ว <laughs> ไม่ต้องกลัวหรอกครับเดี๋ยววันหนึ่งเราก็ได้เจอพ่อของเราครับ <laughs>
สวัสดีค่ะคุณคมกรีต
สวัสดีครับสวัสดีครับ ลักกี้ อยู่ไหนแล้วเอ่ย
บอกรักพ่อแล้วเหมือนกันค่ะ
จริงหรือเปล่าขอตังค์ด้วยใช่ไหมเออ
จริงค่ะ ขอค่ะ
<laughs>
พ่อบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันยุ่งอยู่
นะก่อนจัดรายการพี่ก็โทรไปบอกรักพ่อเรียบร้อยแล้วครับ ทำหน้าที่ลูกที่ดี
มีหน้าที่ลูกที่ดีทุกคนแหละ
โทรไปหาพ่อขอตังค์หน่อยอย่างเงี้ยนะ
อ้าว พ่อ พ่อกีดขอตังค์หน่อยอ่ะรักเรียกพี่ว่าพ่อละพี่เป็นพ่อรักได้ละ
เฮ้ย ยังไม่มีลูกยังไม่มีลูกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่มีลูก
อ่ะพี่โอนตังค์ให้ละ ไม่ไม่พี่โอนให้หน่อยดี
ไม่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 ยังไม่มีลูกยังไม่มีลูก
ปีนี้เพิ่ง15พี่หนูเป็นลูกบุญธรรมพี่ได้ละ
<laughs> 15แม่ เดี๋ยวขออ่านคะแนนนิดนึงคุณปาปะอิงนะครับ
อ่ะ
150,000 คะแนนนะ W นะครับ 83,000 คะแนนคุณเดซี่ 80,000 คะแนนนะคุณชัย 33,000 คะแนนจอห์นฟาร์เมอร์ 27,000 คะแนนนะหลอยแรง 23,000 คะแนนครับ